สวัสดีครับนักเรียน Engnow ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาการเข้าเรียนไม่ได้นะครับ หรือว่าไม่สามารถดูวิดีโอออนไลน์ได้ผ่านเว็บไซต์ learn.engnow.in.th นะครับ โดยเฉพาะการใช้งานบนมือถือนะครับ วิธีการแก้ไขง่ายจะแนะนำกันเดี๋ยวนี้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ ใครที่ใช้ Android เนี่ยให้ไปที่ Play Store ส่วนใครที่ใช้ iOS หรือว่า Apple นะครับ ให้ไปที่ App Store นะครับผม จากนั้นพิมพ์ว่า Firefox นะครับ แล้วก็กด Enter เข้าไปนะครับ เราจะพบแอปพลิเคชันชื่อว่า Firefox นะครับ Firefox จะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับการใช้เข้าดูเว็บไซต์นะครับ วิธีการง่ายๆครับ ดาวน์โหลดติดตั้ง แล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับด้านล่างนะครับ หรือว่าช่องที่ให้พิมพ์เนี่ยครับ เราสามารถพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ learn.engnow.in.th นะครับ แล้วเราก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พิมพ์ username ที่ได้รับจากแอดมินมานะครับ แล้วก็ password นะครับ แล้วเราก็สามารถเข้าไปดูวิดีโอต่างๆ ได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เวลาที่เราเข้าไปแล้วเนี่ยครับ เราก็จะเจอวิดีโอต่างๆ แบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับผม วิธีการทดสอบว่าเราดูได้ไม่ได้นะครับ ดูจากวิดีโอตัวที่เป็นตัวแนะนำตัวนี้ก็ได้นะครับผม แล้วเราก็กดดูนะครับ
Hi there สวัสดีค่ะทุกคนครูบีมนะคะ
แบบนี้เรียกว่าดูได้นะครับผมแล้วก็สามารถกลับด้านวิดีโอได้นะครับ
ค่ะสำหรับคลาสนี้นะคะก็คือ English for Travel and Tourism ค่ะเราก็จะได้เรียน
แบบ นี้หรือว่ากดเต็มจอที่เครื่องหมาย
10 topic เช่นกันค่ะ
ขยายตรงนี้นะครับผมแตะ1 ครั้งนะครับแล้วก็กด
ก็คืออันแรก planning for a trip ก็คือก่อนที่เราจะเดินทางเนี่ยก็เราต้องจองวางแผนการเดินทาง
ขยาย เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับมีปิดเสียงเปิดเสียง
เราก็จะได้รู้กันนะคะว่าเราจะต้องใช้สำนวนว่าอะไรบ้างเวลาโทรไปจอง
ปรับสปีดความเร็วนะครับผมตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบนะครับส่วนใครที่ต้องการใช้ผ่าน Google Chrome หรือว่ามี Google Chrome อยู่แล้วนะครับ
เที่ยวบินกับบริษัทต่างประเทศนะคะหรือว่าวาง แผนการเดินทางต้องทำ ยังไง ต้องพูดว่าอะไร
แนะนำว่าให้พิมพ์ด้านบนนะครับผมว่า learn เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับพิมพ์ว่า learn แบบนี้นะครับผม แล้วก็ไปทดสอบที่ตรงฟรีนี้นะครับ แล้วก็ไปดูที่วิดีโอเหมือนเดิมเลยเมื่อกี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ view course นะครับ แล้วก็ดูว่าวิดีโอตัวอย่างเราสามารถเล่นใช้งานได้ไหมครับ ถ้าได้นะครับ แปลว่า
Hi there สวัสดีค่ะทุกคนครูบีมนะคะ
เราสามารถที่จะดูวิดีโอออนไลน์ในคลาสได้หมดเลยนะครับผม
ค่ะสำ
เพียงเท่านี้นะครับก็จะสามารถแก้ไขปัญหาที่เราพบเจอกันได้นะครับ ถ้าใครที่ติดปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อทักแอดมินมาได้นะครับผม หรือว่าอยากจะสอบถามส่วนอื่นๆเพิ่มเติมนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเรียนเนี่ยก็สามารถปรึกษา inbox มาหาแอดมินได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมแล้วก็แจ้งมานะครับว่าพบปัญหาอะไรบ้าง สวัสดีครับ